โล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  สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากเชิญเพื่อนๆนะครับที่มาดูไลฟ์สดก็ มาคุยผมได้นะครับทุกเที่ยง30ก็40นะครับก็ นี้จะมาพูดอะไรแล้วแต่นะครับก็ใครอยากจะโม้คอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าคอมก็คือว่า มันก็หลายอย่างครับช่วงนี้ ตั้งแต่ที่ผมพูดถูกว่าแม่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งกว่าๆได้ไลฟ์อีกทีนะครับ มาคุยตามมาคุยครับมาคุยมาคุย มาโม้ครับมาโม้ คุยก่อนสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็ ทีนี้ นั่งหาอะไรขำๆก่อน นั่งหาอะไรขำๆก่อนนะครับ เลยแบบ นั่งขัดใจมาก กับตัวเองว่าแบบก็คือ ผมยอมพูดคนเดียวครับผมไม่ได้บ้าอะไรครับก็คือ การที่ผมพูดคนเดียวเนี่ยมันทำให้อาจจะทุกคน มีจินตนาการตัวเองได้ก็ มันก็จริงครับ พูดจินตนาการในตัวเองได้ โคตรบ้าชิบหาย เดี๋ยวหลังจากนี้จะเดือนหน้าก็จะไลฟ์วันพุธนะ บางทีวันศุกร์ ไม่ได้ไลฟ์มานานก็บางทีจะสลับหนึ่งไปสลับหนึ่งลงชด แค่นั้นแหละลงชด นั่งรอสักประมาณ5คนวะ ผมไลฟ์อยู่ไอ้ผมไลฟ์อยู่ อ่า ผมมีธนาคารนะครับก็โอนมาเลย แล้วอย่าบอกทุกคนว่าอันนี้ก็ไลฟ์สดแบบ หาอะไรทำๆเล่นๆนะครับขำๆ อืม ก็สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับคอมเมนต์ได้เลยอยากจะซื้อคอมครับในช่วงนี้ สัญญา ก็อยากจะพูดอะไรก็ได้เลยนะครับก็ช่วงนี้ แบบ กำลังตัดสินใจตัวเองว่าแล้ว ก็คือว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ไม่มีเวลาลงคลิปมากเท่าไหร่เลยแต่เรื่อง react คือแบบว่าสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวถอด ถ้าถอดไม่เสียงมันรบกวนอีก อยากจะคอมเมนต์ได้เลยคอมเมนต์ Q O Q A ก็ ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะเพราะต้องไว้ทุกวันศุกร์ อ่านกล้องหน่อยละกัน ธรรมชาติเต็มใจเพราะตัวเองไม่เคยเต็มใจมา ไม่เน้นเรื่องเรียนแต่เน้นเรื่องสนุก ไม่ใช่เรื่องอะไรแล้ว คือว่า เรียนไปก็เครียดไปโม้ไปก็โม้ไป ขอบคุณที่จะมาดูไลฟ์2คนนะครับก็ คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะรอตอบ ถามอะไรก็ได้อะ ตัวนี้ก็ หายไปนานเนาะ มีแต่งานการบ้านแล้วก็ งานแล้วแต่อะไรก็ช่างมัน ก็ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับก็ ไหนๆก็หายนานมากก็ เดี๋ยว มันต้องมีสักช่วงหนึ่งที่ กำลังจะ ได้ซื้อคอมน่าจะได้ซื้อคอมในเดือนธันวานะมั้ง งบไม่ถึงอยากจะซื้อเครื่องละ 1,500 1,600 ละมั้ง เครื่องละ 2,000 กว่าบาทนะครับก็ขอบคุณที่มาดูไลฟ์สดนะครับก็ดูรอต่อไปครับ มาไลฟ์สดยาวๆนะครับก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง เท่านั้นแหละ นี่เที่ยง 42เดี๋ยวบ่ายโมง 15บ่ายโมง 10 นาทีนะ บ่ายโมง 10 นาทีก็จบคลิปการไลฟ์ อยากใครอยากจะดูคอนเทนต์อะไรแล้วแต่ฝากผมด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเทอม2จะ อาจจะได้ถ่ายคลิปได้นะจ๊ะเทอมที่2เพราะเทอมนี้ไม่ก่อน ใครที่เรียนอยู่ขอให้ตั้งใจเรียนนะจ๊ะเกรด4ก็ต้องมารอไม่ต้องมี ประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะตอบนะครับว่า แม่ง ชีวิต วันนี้อาจจะไม่ได้เปิดเพลงนะครับก็โทรศัพท์เครื่องนึงแบตหมดครับไม่ได้ชาร์จที คือว่าแบบช่วงนี้ก็ จะขอโทษนะครับว่า เว้ยทำประกาศคลิปเดียวเว้ย ขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจ แต่ช่วงนี้ผมก็ขี้เกียจได้ทำนะ แต่บอกว่า มาดูเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแล้วนะ ตั้งแต่ที่ผมมาไลฟ์ ตั้งแต่วันแรกครับ เดี๋ยวที่หน้าก็หยุดอีก คงจะได้ทำธุระหาเบี้ย ประมาณสัก 2-3 พันนะ ถ้าที่ไม่โดเนทก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอาจจะ ได้ลงต่อนะ คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ได้เลย คอมเมนต์ได้เลย ผมไม่ได้ว่าหรอก อย่าคอมเมนต์ที่อะไรแปลกๆหรอก อุบิด ขอให้มีตัวตนหน่อย ลมแรงดีด้วยนะก็ อยากจะถามว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรเราจบเพื่ออะไรครับก็ มันก็มีเรื่องหนึ่งที่มาเรียน เป็นไรวันแรกก็ ผมไม่ได้พูดอะไรมากครับ แต่ผมขอให้พูดแบบ ให้มันมี ประสบความสำเร็จเท่านั้นแหละ ก็เพราะฉะนั้น อย่าไปเครียด ติดรอติดอะไรก็ทำการบ้านส่งจบแค่นั้นแหละไม่ได้มีอะไรที่ แค่นั้นแหละครับก็ ประมาณนั้น นี่เที่ยง 45เร็วจัง เร็วจังเลย เดี๋ยวต้องดู ไม่ได้ดูถ่ายทอดสดนานนะครับก็วันนี้ผมจะมาถ่ายทอดสดนะครับที่ช่องนี้ตลอด 20 ปี พ่อมาเลย โอ้ ตั้งแต่ที่ผมก็ อาจจะพูดไม่ได้หรอก ก็คือว่าการถ่ายคลิปก็คือการทำงานเท่านั้นแหละ โอเค ผมก็เบื่อตัวเองมากครับ ก็ผมไม่ได้ รวยอะไรมากหรอก ผมจนแบบมี5 บาท 10 บาทก็ได้นะ ฝากสนับสนุนผมหน่อยครับ มีเลขบัญชีก็โอนได้เลย เดี๋ยวผมจะทำระบบโดเนทใหม่ แต่ช่วงนี้ก็ จะคิดอะไรวะ สัญญาแหลกว่ะสัญญาแหลก ในปีนี้นะครับก็ ผมจะทำเป้าหมายใน 5,000 ซับนะครับ ปีนี้ ก็ถึงว่า นี่คือ 1,500 1,559ประมาณนั้นครับ ก็ ติดตามทำไม ติดตามเพื่อดูไลฟ์และสิทธิพิเศษมากมาย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะได้ทำ แอนิเมชันสัก ตัวอย่างหนึ่งด้วย ก็ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะหาเงิน ให้เยอะที่สุดเท่าในปีนี้ได้ ตั้งแต่ที่ผมมา พูดกับตัวเองครับว่าแบบ มันก็ไม่มีใครมาสนใจครับ จริง ก็สนใจแค่ เพื่อน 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 แล้วก็เพื่อน นั่นแหละครับ การสนใจที่เราอาจจะพูดกันว่า คำว่าเพื่อนมันก็ไม่มีความหมายที่ทุกอย่างได้ ก็นอนไปแม่งพูดไปเว้ย อย่าหาว่าแม่ง นั่งทำโน้นทำนี่อีก ผมก็ไม่ได้เครียดครับ ผมขอให้ผ่านก็พอนะครับ แต่หลังจากนี้จะ เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะได้อะไรวันพุธ กับวันศุกร์ด้วย 2 วันแบบตึงๆนะครับ เท่านั้นแหละ ก็ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันก็ จะไลฟ์ทีวันหนึ่งวันหนึ่งบางคนก็เรียนอยู่ก็ไม่เป็นไรครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็ อยากให้ทุกคนว่าปีนี้ เราจะมีคนมาสนับสนุนกี่คนเท่านั้นแหละ อยากจะพูดว่าก็ มันก็ไม่ดีหรอก ครับ มันก็ไม่ดี เท่านั้นแหละ คนดูก็0คนนะครับ ก็ มีคนแค่กดไลค์แค่1คน ก็เท่านั้น มีคนดูก็ประมาณสัก2 1ก็แล้วแต่ครับ ผมไม่ได้พูด ไม่ได้โม้ บางคนก็หาว่าคำถามต่อไปคำถามก็คือว่าแล้วพี่เรียนช่างไฟ เรียนเพื่ออะไรครับ เพื่อ ตั้งแต่ที่กูเรียนช่างไฟก็คือว่า การที่เรียนช่างไฟเนี่ยคุณอาจจะ เห็นอะไรที่มันอุปกรณ์ เหมือนเช่นโทรศัพท์คุณต้องชาร์จแบตทุกวัน คุณต้องกินข้าวไปเท่าไหร่นู่นนี่นี่นี่นั่นคำนวณกันหัวรุนแล้ว ยิ่งช่วงนี้ผมก็ไม่ได้เครียดอะไรมากครับ ผมก็เครียดแค่คืนคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวหลังจากถ้า 5,000 ซับเสร็จก็คือผมจะไลฟ์ต่อเนื่อง ไลฟ์ต่อเนื่องไว้ไม่มีอะไรทำครับช่วงนี้ แบบหนังสือก็อยากอ่านหนังก็อยากจะดู แต่คือ ไม่ได้พูด อะไรมากหรอกครับ เดี๋ยวจะมีไอ้ตัวอุปกรณ์ไลฟ์สดไมค์ ตั้งไม่ได้ใช้ไมค์หรอกใช้ไมค์เนี่ยหรอก พกพาง่ายสะดวก ไอ้อุปกรณ์ไลฟ์สดอุปกรณ์ฟังนู่นนี่นั่น จัดเต็มก็ต้องเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้มันหลายอย่างครับที่ ในต้อง พาอุปกรณ์เนี่ยก็คือ ใหญ่อีก ไม่นานก็คือผมจะซื้อคอมสักเครื่อง ก็ซื้อโน้ตบุ๊กด้วย ไม่บอกรุ่นอะไร ไม่บอกหรอก พอสเปคมีแรง เท่านั้นแหละ ส่งช่องนี้เพื่อไปเติมไฟ เติมสัก5 บาทปะ แล้วก็คือมันจะมีคำถามตัวเองว่าแล้วพี่ ครับใช่ครับอย่างนี้แบบนู้นแบบนี้แบบนั้นพี่ไม่ได้แชร์คลิปตลอดครับก็ ยินดีที่ต้อนรับเข้าสู่หนึ่งคนนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ที่จะมาไลฟ์เอา คอมเมนต์ผมหน่อยเถอะ แล้วต่อไปช่วงนี้ก็ หายไปนานนะครับ ขอโทษ กลับมาห่างหายนะครับก็ ห่างหายนะครับก็ กล้องผมเป็นไรกล้องผมเป็นไร ไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้เดี๋ยว ไม่น่าจะว่างหรอกนะครับก็ ขอโทษอภัยมาก ขอบจนไลค์นะครับ ไลค์แชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะจ๊ะให้ถึง 2,000 นะจ๊ะโอเคไปโอเคไป